พ่อชอบไหม หนูติด Carrier X Inverter ทั้งบ้านเลย
อืม ก็ดีนะ พ่อเห็นค่าไฟลดลงไปเยอะ ค่อยสบายใจหน่อย แถมฝุ่นอะไรก็น้อยลง พ่อว่าอากาศสะอาดโล่งจมูกมากกว่าเดิมด้วย
ถูกต้องนะครับ Carrier X Inverter X2 นี่บ้านกว้างๆอย่างบ้านเรานะ ห้องนอนพ่อห้องประชุมหรือว่าห้องรับแขกแบบเนี้ยต้อง Carrier X Inverter ดีไซน์หรูหนูว่าไม่แพง ใช่ไหม และที่มากไปกว่านั้นนะคะ Carrier X Inverter เนี่ยเขารับประกันเยอะสุดๆ รับประกันคอมเพรสเซอร์แอร์นาน 10 ปี อะไหล่ 5 ปี ฟรีค่าแรง ค่าเข้าตรวจเช็คแก้ไขด้วย ใบเฟิร์นว่าดี
พ่อก็ว่าดี
ดีทั้งก่อนซื้อแล้วก็หลังซื้อไว้ใจได้ค่ะ Air Carrier X Inverter หนูชอบชอบ
พ่อก็ชอบ
Air Carrier X Inverter เครื่องเดียวจบครบ 12 ฟีเจอร์ รับประกันเยอะสุด มีใครให้มากกว่านี้ไหม ดูสิ ไม่ใช่แค่เราที่สบายนะคะเจ้าลูกน้องก็สบายไปด้วย เคลิ้มเลยนะ เคลิ้มเลย หล่อมากเลยครับ เรามาแต่งตัวหล่อๆกันดีกว่าครับ ไม่ ผูกโบไหมจะได้น่ารัก ชึบ โอ้โห โบหล่อละ ไหนสิ ยิ้ม พี่ดูยิ้มดิ ยิ้ม หล่อยัง หล่อยัง ยิ้มกว้างสิ หล่อมากๆเลย ไหนทำท่า X สิ X X X อึ๊บ อ้าว X ก่อน X ก่อนไหน X สิ sit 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 โชว์ sit โหพี่จู sit หน่อย sit Air Carrier X Inverter หาซื้อได้ที่